จวนเปื้อนฝูงจุ่งอนุรักษ์ ตักตวงค่าวถ้อยล้านนาวิถี คนละนิด จุหมื่นจื้นจี ฉันตลักษณ์ดี สำนวนถูกต้อง ค่าวสดฮ่ำมาวาตาฮ่ำท่อง หวนปิ๊กมองย้อนยุค ยืนสดคารม ผสมแทรกมุก ทุกสามบาทถ้อยสลับไป เอาแบบท้วมท้วม ค่าวฮ่วมสมัย แล้วแต่ใผมันขันออกมาสู้ สับกั๋นส่วนสันเอาจ๋นหัวจู้ สะใจ๋คนดูยิ่งนัก ฝึกฝนลื่นไหล ปะในอุตัก สลักแบบเบาเป๋นเครื่อง ฟั่งปิ๊กเมือ เถื่อไทยซักซ้อม เอามาต้อมกั๋นสักเตื้อ ถ้าจะดีเหย